สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Carnival Tycoon โอเค ซึ่งก่อนที่ผมจะอัดผมได้ทำการ AFK จนได้เงินมา 500 กว่า อ่ะเราจะเก็บแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างอันนี้กัน โอเคครับ ถูกนะเนี่ย easy นี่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 อ๋อ มันจะเป็นเกมอย่างนี้นี่เอง นี่ เราต้องเลือกอันที่แหลครับ ช้า buy เลย buy เลย เราเงินเยอะ เราเงินเยอะ พอดีเงินเราเยอะครับ เราเก็บมาตั้งนาน แต่ใช้แป๊บเดียวหมด Ticket shop เฮ้ยโอ้ลูกค้ามีความสุข โอ้ my god นะไหนๆเราเล่นด้วย มา มาอาจารย์ไป เอ้า อะไรวะเนี่ย ชุด เย้ ได้ตั๋วมาแล้วครับ มา ชุด โอ้ ไม่โดนนะอะไรเนี้ย หาเงินต้องอะจึ๊บประมาณนี้ครับ โอ้โห เกิน เกิน ไม่ดีเลยอาจารย์โอ้ อะไรเนี้ยโอเค เราเล่นพอใจแล้ว เราควร buy arena โอ้โห แพง ผมเก็บเงินมาตั้งนาน ซื้อหมดภายในแป๊บเดียว แต่ไม่เป็นไร คือพอดีเราบ้านรวย แป๊บเดียวก็ได้เงินมาถึง 1,000 แล้ว โอเค เราควรซื้ออะไรดี common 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 มีแต่ common ผมว่าเราควร ซื้อเป็น เครื่องดื่มบ้างดีกว่า เรามีของเล่นแล้วนะ เอาเป็นอะไรดี เป็นอันนี้ก็แล้วกัน โอเค มา เผื่อลูกค้าเขาแบบอาจจะหิวอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องเอาอันนั้นหน่อยละอันนี้ก็คือแบบเครื่องเล่นแล้วไง ว้าวที่แกแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการนั่นก็คือการที่เราต้องมีอันนี้ โอ้ น่าไปสำรวจเพื่อนบ้านนะ อยากรู้จริงๆเลย ว่าเพื่อนบ้านเราจะโหดขนาดไหน แต่ทำไมถึงเราเห็นว่าคนเราอยู่คนเดียวในห้องนี้ก็ไม่รู้ เรียบร้อย yes มีปลาให้เรากินครับ อร่อย ผมอยากเล่นนะมันมีของให้ซื้อด้วยนี่นะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ต้องเล่นแล้ว มา เปาะเอ้ย ต้องชูตรงนี้อะจึง นี่เป็นไงล่ะ10 10เลยนะ นี่เอาไปอีก ใช่ โอ้โห ยิงโคตรแม่น ฮ่าจ้าโอ้นี่เกินนี่เกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฮ่าจ้า เรียบร้อยโดนอีกแล้ว เอ้ยเกิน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  นี่เย่ อย่างมันนี่อย่างมันนี่โอเคเรียบร้อยยิงไปโอเค100ฟับ อีก13 บาท คือปุ๊บ ได้มา13 103นะครับแล้วก็อันนี้โอ้โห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  โอเคมานี่ Open Shop แล้วเราจะทำการ buy Galaxy นี่เรามี Galaxy ทางช้างเผือกที่โคตรแบบลายตา โอ้มันมีอันนี้อยู่ครับ <laughs> อร่อย อร่อยเหาะ คือบอกกับตรงมันเอฟเฟกต์โคตรเกะกะ เก็บได้ไหมโอเคดีดีดีแต่เพื่อแบบเราสายเก็บมาแล้วก็ใช้หน่อยนึงก็ได้ ถึงมันจะเกะกะตาแต่เราก็จะใช้ครับ เฮ้ย epic ซื้อมาเลย เขาเรียกว่า epic ไงครับ มันเรียบร้อย bye ขายหมวกที่อันนี้ bye หมวกอันนี้นี่เรียบร้อย ผมว่าผมเอาเอฟเฟกต์ไปเก็บดีกว่าโคตรเกะกะ เก็บเอฟเฟกต์ ขอซื้อหมวกหน่อยครับ โอ้โหยังเท่เลยนี่ขอหมวกกันหน่อยได้ไหมพี่ โอ้มีแต่หมวกนี้อ่ะโห ไม่ได้เรื่องโบโบ ไม่มันเลยอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรครับแต่มันก็เท่นะดูดิ มีหมวกจริงก็เท่ขึ้นประมาณ 40% โอเค เฮ้ยแลซื้อมาเลย อะไรที่มันไม่ใช่ common ผมซื้อหมด ชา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  ชาชาเรียบร้อยขอใส่แมสหน่อยครับ โอ้หน้ากากกาดำ โอ้โหผมรู้สึก ไม่เข้ากับผมเลย ผมไปใส่หมวกแบบเดิมดีกว่าไป เอามา ขอใส่หมวกหน่อยเย้ โอเคแล้วก็ ไป เอาเงินมาครับ 4,000 ยังไม่พอครับ 4,000 เงินยังน้อยเอ้ย 8,000 นี่นะเรามี 8,000 ผมว่าพอได้แล้วโอเค มา อาชา ไม่แต่ common นะ บิลมอเกมอ๋ออยากได้เกมใช่ไหม นั่นเอาอะไรดี เอานี่หรือนี่ดีผมรู้สึกว่าเนี่ย เอาอะไรดีระหว่างสาวน้อยตกน้ำกับบอลลิ่ง ผมรู้สึกว่าบอลลิ่งอย่างนั้นกับ แนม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  อันนี้ก็แล้วกัน หรืออันนี้ดี เอาโบลิ่งดีไหม โบลิ่งก็เลย คิดหนักคิดหนัก โอเคเรียบร้อยสร้างไป สร้างสร้าง สร้างโอ้ยไม่มีมันนี่แล้วเงินหมดเงินหมด โอ้โหแล้วดูตรงนี้ดิควันขึ้น ไฟไหม้ <laughs> โอเคเอาเงินมา ยังไม่มีคนสามารถเล่นได้ครับนี่คือ ฟอบฟอบฟอบแล้วก็ buy ticket เย้ ทีนี้แหละ โอ้โหเหมือนเดิมเลยมา มาโอ้โหยากยากอันนี้เล่นยากอันนี้เล่นยาก โอ้ยอะไรเนี่ยได้แค่หนึ่งเองเหรออาจารย์ โอ้โหหนึ่งอีกแล้ว โอ้โหหนึ่ง โอ้โหหนึ่ง ถามจริง ให้แค่หนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เขาจะโอ้ มาเอาใหม่เอาใหม่ กะจังหวะให้ดีๆ อาจารย์อุ้ยเมื่อกี้ได้สูงนะแต่สุดท้ายยังไงก็ได้หนึ่งโอ้ ไม่มันเลยไม่มันเลย กินอาหารเดี๋ยว เอาเงินมา 13,000ผมก็พอนะสำหรับอันนี้ของเราไป มา ซื้อ 2,000โว้ legendary ซื้อมาเลยครับไม่สน อาชึบ เนอเนอ เนอ เนอเนอเนอ เนอมันเงินไม่พอเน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 อ ไม่เป็นไรครับเป็นเครื่องระดับ legend โอ้ย เครื่องระดับ legendary เลยนะมันต้องแบบแข็งแกร่งมากแน่นอนแข็งแกร่งกว่าเจ้านี่อีก นะชิงโอ้ อะชื่อ แล้วก็ ticket shop ไหนเล่นสิ ฮะอยู่ไหน อ๋อต้องซื้อตรงนี้ นี่มา เอ้ยมันหนีมันหนี มันหนีมันเล่นยากนะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะ มันต้องกดตรงเนี้ยถ้าเกิดมัน เอ้ย เอ้ย อุ้ยอันนี้ได้เงินเยอะ ได้ ticket เยอะ เอ้ยไม่โดน เอ้ย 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 มา นั่นเอ้ยไม่โดน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่ารอให้มันมาครับ รอให้มันมา เพราะมันเล่นยากอ่ะ ใครมันจะไปกดทันนะเนี่ย คุณดูดิ มันต้องแบบ กดตรงนี้ เอ้ย มา มา ผมรอตรงนี้ก็แล้วกัน เอ้ย เอ้ย มา มา อีกรอบหนึ่ง เอ้ย เรียบร้อย 200 ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย 200ซื้อ อะไรที่ดีกว่าเดิมไม่ค่อยได้เลย ไม่เป็นไร เราเอาเงินมาซื้ออันนี้ดีกว่า ซื้อนี้ นี่ ซื้อไป ซื้อไป สว่างใส นี่แหละครับ เขาเรียกว่าฐานทัพแลตะลึงครับ บุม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  บุม ซื้อไป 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 ผมจะซื้อ ทุกอย่างให้หมดก่อนที่ผมจะไปซื้ออันใหญ่ที่สุดของเราครับ โอ้ย เงินหมด เดี๋ยวเราต้องไปเอาเงินหน่อยแล้วครับ กินแซนด์วิชรอดีกว่า กินปลา ปลาที่มี นั้นแล้ว โอเค ได้มา 20,000 บาท ผมว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนเงินที่เยอะ มากๆเลย โอเค ชึบ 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 โอเค อันนี้ยังไม่ อันนี้ยัง อันนี้ยัง เดี๋ยวเราจะซื้อกัน ฟึบ ฟึบ เป็นไง ร้านขาย teddy bear นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย มา เรียบร้อยครับ มา ได้เวลาเปิดของขวัญแล้ว มา มันข้างในนี้จะมีอะไร ฮัทเฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย เอ้ย มันคืออะไรอะ ชิงช้าสวรรค์แน่ๆเลย ว้าว โอ้โห โอ้โห ถ้าเกิดมันเล่นได้จริงมันจะดีนะ เล่นได้จริงปะเนี่ย เอ้ย เล่นได้จริง เอ้ย โอ้ สนุกจังเลย โอ้โห แต่มันต่ำไปหน่อยอะ ไปดีกว่า <laughs> เร็วๆ รีบสร้าง เออ เอาเงินมา มา แล้วนี่ก็คือสวนที่เรายังไม่ได้สร้างครับ มา เลือกซื้อกันเลย ไม่ได้ มันต้องเสีย Robux บิวมอฟูด บิวมอเรือ อยากได้อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีอ่ะ งั้นเอาเป็นเกมก็แล้วกันนะ <laughs> เออ my god นี่คือเกมระดับ common ครับ เป็นเกมที่กระจอก เกมแบบกระจอกกระจอก เออ ไม่อยากได้เกมระดับ common ไหนขอลองเล่นดิ เฮ้ยคุณรู้แล้วอาชา อ๋อ ต้องชูตรงนี้ลืม นี่ โอ้โห 1 บาท โอ้ สุดยอดไปเลย 1 บาท นี่แน่ โอ้ my god 1 บาทอีกแล้ว นี่แหละสินะ เขาเรียกว่าเกมระดับ common <laughs> เกมระดับ common Oh my god โอเค ได้เงินมาเพิ่ม นั้นเราก็ไปซื้อต่อ Oh my god Oh my god นี่เบอร์เกอร์ ร้านเบอร์เกอร์ อู้อู้เอ้ย ไม่มีเงิน บอกว่าพี่ไม่มีเงินบีตองเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเงินกันก่อนนะ เอาชึบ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 วิ่ง ด้วยความไวแสง ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาอันนี้มาทำไม มัน สั้นแค่นิดเดียวเอง โอ้ my god ในระหว่างที่เราไม่มีเงินเนี่ย ผมอยากไปดูบ้านเพื่อนน่ะ ดูเพื่อนแต่ละคนสิ เขาต้องมีอะไรที่แจ่มแมวแจ่มแมวแน่นอน เพราะดูสิเขาแบบมีคนที่เขาเก่งกว่าเราอะ แต่ละคนเขาก็มีเงินเยอะอะไรเยอะ โอ้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า บ้านของแต่ละคนจะเป็นยังไง หรือเขาจะไม่บอกเรา นี่คือโซนบ้านเราอยู่นะ นั่นดูเพื่อนเขาสิ เห็นจากไกลเลย อันนี้โซน VIP เราไปไม่ได้ โอเคแล้วครับ เรามาถึงที่สถานที่ที่เพื่อนอยู่ครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีอยู่หลายหลากหลายเกมกันครับผม แต่เดี๋ยวเราจะไปกันก่อนนะ โอ้ยกินก่อนกิน กินเสริมพลังงาน ฮึบ มีอะไรก็ไม่รู้ ผมอยากลองใส่ด้วย แว่นตาแว่นตาฮะ เฮ้ย นี่ โอ้โห ไม่เท่เลย แบบนี้ต้องปีกบ้างครับ โอ้ นี่แหละอาชาบิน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  ทำไมบินไม่ขึ้น ลองเพย์สิ อาจารย์เดี๋ยวชุด ไม่ มันต้องตรง มันต้องตรง จ้า โอ้ ไม่ตรง อาจารย์ เย้2 บาท <laughs> 2 บาท โอ้โห2 บาท2 บาท หนีเลย หนีเลย ผมหนีแล้ว ผมหนีแล้ว ไม่เอาแล้ว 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 ได้2 บาท อุ้ยดีนะผมหนีทันนะ ไม่งั้นผมแตกแน่ คือผมก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งคือ เวลากินปลาใช่ไหมครับ เสียงยังกระดื่มน้ำ <laughs> จริงนะ กินปลายังกับเสียงดื่มน้ำ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปกันที่นี่กันก่อนเลย อู้ไกลเลยนะน่ะ สุดยอด แบบนี้เราต้องมา เล่นของเล่นของเขาก่อนที่เราจะกลับบ้าน กระบอกโอ้ย โอเคครับ เรามาถึงกับดินแดนมหัศจรรย์ว้าว เฮ้ยผมเริ่มเล่นจากนี้กันเลย สนุกอาจารย์เดี๋ยวเขาเจอ โอ้เกินอ่ะเกินอ่ะเกินโอ้โหได้1แต้มผมรู้เลยเห็นนี้คอมมอนแน่นอน โอ้โหเกมเล่นยากแถมยังไม่ได้ ได้แค่1เอ้ย มันไม่ถึงครับต้องเยอะกว่านี้หน่อยโอ้โหนี่ก็เกินอันนี้ก็เกินแรงเยอะเกิน เขาจื้อ เฮ้ยผมต้องชนะให้ได้มันมีรูจริงป่ะน่ะเออมันมีรูมันมีรู ต้องแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เออเย่ได้13นี่นา ดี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 ไหนฟุตบอลบ้างเลย โอ้โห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 มาเอ เอ โอเคไหนไหนไหนอันนี้เพ ชุดตูมติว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  ชุดตูม โอ้ไม่ได้ ชุด โอ้โหขึ้นแค่นี้ ชุด ติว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  ชุด โอ้เกือบถึงชุด โอ้ my god ชุดโอ้ my god ชุด โอ้ my god เล่นยากมากไปดีกว่า โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไป โอ้สุดยอดเลยมาไหนลองดูสิ พระเจ้าชุดมันก็เหมือนอันเดิมนี่นะแต่เปลี่ยนตีเป็นฮาโลวีน ฟับ โอ้อันนี้เบาเกินอันนี้เบาเกิน ผมว่ามันต้องประมาณนี้ ผมมองจากด้านบนมันจะง่ายกว่า แรงไปหน่อยฟึบ มันเกินไปได้ไงวะน่ะ เฮ้ยนั่น ผมว่าต้องประมาณนี้ ก็ไม่ถึงเอ้า ตรงนี้ก็ไม่ได้ก็ประมาณนั้นก็ถูกแล้วนี่ แรงน้อยเกินตึ๊บ เฮ้ยโอ้โห ไม่เล่นแล้วมันยากเกินยากเกินยากเกินโอ้ย reset ได้ไหมเนี่ยผมตายผมกลายเป็นปีศาจ <laughs> ปีศาจของจริงมาแล้ว ไม่แล้วผมต้องเดินกลับใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ผมไม่สามารถ reset ได้ ตอนนี้ผมกลายเป็นผีวิญญาณร้ายแล้วครับโอ้ my god เราเป็นผีวิญญาณร้ายแล้ว แค่จะเดินชมแล้วก็กลับมา reset โอ้โหผมว่า โอ้โหเอามาเดินนานมากเลย อะ ผมเดินมากี่อันวะเนี่ย โอเคผมว่าเดี๋ยวเราจะไปปิดกันในใต้บ้านเขาเลยก็แล้วกันนะครับ น่าโอเค คลิปนี้ก็19 นาทีละ ได้เวลาอันสมควรที่เราจะต้องจากลากันแล้วนะ โอเคจากลากันตรงท่อนไม้ตรงนี้เลยนี่ ไม่ใช่ท่อนไม้สีเสา โอเค น่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย